ลูกนายพลตอนที่25เมื่อเดินทางเข้ามาในป่าลึกมากขึ้นทุกทีทุกทีพวกเขาก็ต้องระวังตัวทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตรายไม่รู้ว่ากลุ่มกองโจรจะโจมตีเมื่อไหร่พวกเขาไม่รู้จะได้ซ้ำไปว่ากลุ่มกองโจร มีหมู่บ้านอยู่ตรงไหนกันแน่ สิ่งที่ทำก็คือสะกดรอยจากร่องรอยที่เหลืออยู่แต่ตอนนี้พวกเขาเริ่มไม่มั่นใจ เพราะร่องรอย มันจางหายไปกับฝนที่ตกหนักเมื่อคืน เอาไงต่อดีครับผู้พันตอนนี้พวกเราจับทางไม่ถูกแล้ว ถ้างั้นก็ตั้งแคมป์พักกันก่อน พวกเขาจำเป็นต้องพักเพราะนักศึกษาหลายคนไม่ได้แข็งแรงเหมือนพวกทหารอย่างเขา รวมถึงต้องวางแผนใหม่ในการเดินทางจะหาสเปะสปะไม่ได้ หลังจากจัดการที่พักเสร็จ โลมก็พาการไปอาบน้ำที่ลำธารที่อยู่ใกล้ๆ แต่การก็เห็นโลมกระซิบกระซาบกับออดี้ก่อนจะเดินหายไป พวกเขาก็เลยมาอาบน้ำเพียงแค่3คน ทีเห็นเข้าก็ชักชวนกลุ่มเพื่อนๆเด็กทุนด้วยกัน เดินตามเพื่อไปอาบน้ำเหมือนกัน เขาจะไม่จงใจตามไปคนเดียวอย่างแน่นอน เขาไม่โง่ขนาดนั้นหรอก ไม่โง่จนทำให้การสงสัยอีกรอบ ออดี้ที่เดินแยกออกมาจากกลุ่มเพื่อน เขากำลังรอประพาน เขารู้ว่าประพานต้องตามเขามาแน่ เมื่อประพานโผล่มาเขาก็ขอให้ประพานช่วย แต่ก็ถูกปฏิเสธ นายมันใจร้าย วีริศก็เพื่อนเรา มันยาก นายมัน ไม่มีน้ำใจ คำก็ไม่มีน้ำใจสองคำก็ไม่มีน้ำใจ ฉันจะช่วยได้ยังไง ในเมื่อเท่าธัญญานั่นก็ ทำไมนายไม่กล้าพูดกับเขากลัวอำนาจเหรอ งั้นนายก็บอกที่อยู่มาว่าหมู่บ้านนั้นเป็นตรงไหนฉันจะไปลุยเอง เมื่อเขายืนยันว่าจะไม่บอกออดี้ก็โกรธหนักมากดีถ้างั้นนายกับฉันขาดกัน ใจเย็นสิ เดี๋ยวฉันน่ะจะเป็นคนช่วยวีริศออกมา นายนี่เหรอ ใช่ ไม่ต้องปะทะกันด้วย แต่ฉันไม่รับรองนะ ว่าจะพาวีริศออกมาสำเร็จหรือเปล่า นั่นไง ให้ฉันไปลุยเองก็จบ เอาอะไรกับผู้พันคนนั้น คิดว่าบุกเข้าไป แล้วจะช่วยได้เหรอดีไม่ดี อาจมีคนอื่นไม่เกี่ยวข้องต้องมาตาย คนในหมู่บ้านนั้นน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์นะ ฉันรู้ มันจริงอย่างที่ประพานพูดทุกอย่าง ในหมู่บ้านของเท่าธัญญา อาจจะเป็นชาวบ้านธรรมดาที่อาศัยใบบุญเท่าผู้นี้อยู่ ถ้างั้นนายจะช่วยวีริศยังไง ฉันก็คงต้องไปขอเขาตรงๆ แล้วถ้าเขาไม่ยอมแล้วปล่อยตัววีริศล่ะนายจะทำยังไง ก็จะทำยังไงก็ต้องกลับสิ พูดง่ายเนาะ ก็มันก็ยาก ฉันไม่ได้บอกว่ามันง่ายซะหน่อย แล้วก็ไม่ได้รับปากด้วยว่าจะช่วยได้ นายนี่มัน เจ้ายังไงจะให้ฉันช่วย หรือว่าจะโกรธกันไปอย่างนี้ มีโอกาสนิดหน่อย ก็ต้องเอานะสิ นาย ไปช่วยวีลิส ส่วนฉันจะพยายามหาหมู่บ้านนั้นให้เจอเอง งั้นก็แยกกันตรงนี้ ประพานเดินจากไปด้วยความหงุดหงิด ออดี้รู้เขาไม่ได้ขู่ถ้างานนี้ประพาน ช่วยวีลิสไม่ได้แล้วก็ เลิกทุกอย่างเขาจะไม่สานความสัมพันธ์ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นแบบไหน ส่วนลำธารกว้างๆไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มของโรมที่มาอาบน้ำหรือกลุ่มของที แต่ก็มีพวกทหารมาอาบด้วย ทีเห็นโตสิน ก็เดินเข้าไปหาสองคนนั้นพูดอะไรกันบางอย่างโดยมีสีหน้าที่ค่อนข้างจะเครียด การได้แต่ กำลังจะบอกลมอยู่แล้วแต่ลมดึงแขนเขาก่อน พอหันมาอีกทีก็ไม่เจอทั้ง โตสินและทีแล้วนายเนี่ย อะไรแค่นี้ก็ต้องโกรธด้วยแค่ดึงแขนเอง ก็เมื่อกี้ฉันเห็นทีกับโตสินยืนอยู่ตรงนั้นกำลังจะบอกนายเลย ว่าสองคนนั่นเขาคุยอะไรกัน ไม่จริงมั้งไอ้โตสินนะมันไม่ค่อยชอบทีซะด้วยซ้ำ มันจะไปคุยด้วยและยิ่งคุยกันสองคนยาก ถ้าเป็นทีเดินมาหาเองมันก็ไม่แน่ ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกว่าใครเป็นคนเดินไปหาใครแต่ที่รู้ๆน่ะ โตสินก็ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น ตั้งแต่แรก ถ้างั้นฉันจะไปถามมันเอง มิได้นะนายจะไปถามทำไม อ้าวก็การอยากรู้ไม่ใช่เหรอ ฉันอยากรู้แต่ว่าไปถามอย่างนี้มันจะเสียมารยาทไหมอ่ะ ฉันว่า นายไม่ควรถามหรอก บางทีเขาอาจจะมีเรื่องส่วนตัวคุยกันก็ได้ ถ้ารู้แล้วก็เลิกสนใจซะ นี่นายว่าฉันเผือกเหรอ เปล่า ไปเถอะขึ้นได้แล้วอาบนานเดี๋ยวจะไม่สบายเอาเมื่อวานก็โดนฝน ที่พูดด้วยความเป็นห่วงและประคองการขึ้นจากลำธาร เมื่อเดินมายังจุดที่พวกเขาวางเสื้อผ้ากันอยู่โลมกำลังโน้มตัวก้มลงหยิบผ้าเช็ดตัว พร้อมกันกับทีที่เพิ่งเดินมาถึงเขาปล่อยผ้านั่น แล้วทีก็เป็นฝ่ายส่งผ้าเช็ดตัวให้กับการ รับ ก่อนจะจ้องหน้าของที นายมาอาบน้ำเหรอ ใช่ ก็เราตามนายมาแหละ ไม่รู้ว่านายอาบตรงนี้ ไม่งั้นเราคงมาอาบด้วย เราอาบเสร็จพอดี เราขอตัวนะ การพูดแล้วก็จับมือของโลม แล้วก็ตบมือหนึ่งทีทำให้โลมคว้ากระเป๋า จากนั้นก็พาเดินกันไป ทีมองตามด้วยความโกรธ ห่วงนักนะ คอยดูเถอะ ฉันจะแย่งมาให้ได้ แย่งอะไรเหรอ ออดี้เพิ่งขึ้นมาจากลำธารยืนอยู่ข้างหลัง เขาได้ยิน จะแย่งอะไรอย่างนั้นเหรอ ที่หันมามองออดี้มีสีหน้าตกใจเล็กน้อย ว่าอย่างไงที ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้น คงฟังผิดไปแล้วล่ะ ฉันบอกว่าที่นี่หนาวจะแย่ ฮะ อย่างนั้นเหรอ หูฉันคงเพี้ยนไปจริงๆอ่ะ ถ้างั้น ก็ตามสบายนะ ฉันไปก่อนล่ะ ทีรู้ว่าออดี้คงไม่เชื่อเขาแน่ คงได้ยินทุกคำพูด ออดี้เดินไปทางโตสิน ไปกัน กลับไปที่แคมป์ได้แล้ว แกมีอะไรหรือเปล่าวะ มีคนจะช่วยวิลิตแล้ว แต่ก็ยังไม่รับปาก ว่าจะทำได้แค่ไหน ดีเลยสิวะ ถ้าอย่างนั้น เราก็ไปช่วยเขาอีกแรง ไม่ได้นะสิ เจ้านั่นไม่ยอมบอก ว่ากลุ่มหมู่บ้านกองโจรน่ะอยู่ตรงไหน บ้าจริง ถึงขนาดนี้แล้ว ยังจะปิดบังช่วยพวกนั้นไปอีก โตสิน ฉันทำไม ออดี้มองหน้าของโตสิน โตสินน่าจะเป็นคนที่ห่วงวิลิตมากที่สุด แต่ทำไมเขาถึงไม่รู้สึกอย่างนั้น ถึงแม้คำพูดของโตสินจะดูห่วงวิลิต แต่ทำไมเขาไม่รู้สึกเลย อะไร เปล่า นายคิดว่าถ้าครั้งนี้วิลิตกลับไม่มาเหมือนเดิม นายจะยัง อะไร ยังชอบวิลิตอยู่ไหม นี่แหละคือออดี้อยากจะถาม เขากลัวเหลือเกิน ว่าความรู้สึกดีๆที่โตสินมีให้วิลิตมันจะหายไป จากคนที่เคยชอบก็อาจจะเป็นรังเกียจก็ได้ ถึงแม้วิลิตจะไม่ชอบโตสิน แต่ถ้าโตสินเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ก็คงรู้สึกไม่ดีเช่นกัน เขาก็ไม่ได้แช่งวิลิตให้เจอเรื่องร้ายๆหรอก แต่วิลิตมีเสน่ห์กับเพศเดียวกันมาก หลายครั้งที่วิลิตเจอสายตาหื่นๆของพวกบ้ากาม ตั้งแต่เล็กจนโต วิลิตก็เจอแบบนี้มาตลอด ทางโลมรู้สึกไม่ดีเลยเหตุการณ์เมื่อครู่ มันเป็นเรื่องที่เขา ไม่คาดคิดมาก่อน จะบอกว่าบังเอิญมันก็บังเอิญ เขากลัวว่าการจะเข้าใจผิด แต่การกลับนิ่งมากจนเขาเองแอบกลัว กลัวฉันจะโกรธเหรอ ก็ต้องกลัวสิ ในที่สุดการก็ยอมพูดกับเขาสักที ทำให้โลมรู้สึกโล่งและสบายใจขึ้น และยิ้มให้กับร่างเล็ก เขาดึงร่างเล็กเข้ามานั่งใกล้ๆไม่โกรธใช่ไหม ฉันจะโกรธนายทำไมล่ะก็เห็นอยู่ ว่ามันบังเอิญ นายมั่นคงต่อฉันก็พอ ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แยกนายจากฉันไม่ได้ อยู่แล้ว การ ถ้ามีเรื่องเข้าใจผิดมากๆเป็นเพราะที เราควรตัดปัญหา ให้ที อยู่ห่างๆไปเลยได้ไหม มันก็ได้ แต่บางครั้งเราอยู่ร่วมกัน มันก็ยากนะโรม ฉันบอกตรงๆว่าฉันเองอ่ะ ก็ไม่สบายใจนักหรอก จีสารภาพกับฉันว่าชอบนาย แต่ก็รับปากกับฉันเช่นกัน ว่าจะไม่ยุ่งกับนาย หรือคิดจะแย่ง กล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอมันเกินไปไหม บอกชอบแฟนคนอื่น ต่อหน้าแฟนของเขาเนี่ยนะ เขาอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าถึงยังไงอ่ะนายก็รักแค่ฉัน ขอให้มันเป็นจริงอย่างนั้นเถอะ เราไม่อยากพูดถึงทีอีกยิ่งพูดเขาก็ยิ่งหงุดหงิด การพยายามแทรกเข้ามาในชีวิต ระหว่างเขา กับแฟน แล้วต่อไปล่ะเขาคิดว่าการคงไม่หยุดเรื่องนี้แน่ นอกจากเขาต้องเป็นคนหยุดทีเอง โลมเดี๋ยวสินายจะไปไหน ฉันจะไปคุยกับทีให้รู้เรื่อง อย่าเลย นายจะเอาเรื่อง แบบนี้ มาคุยตอนนี้เนี่ยนะ เรากำลังไปตามหาวิลิตกัน เกิดผู้พันเขารู้เข้า ว่าเรามีปัญหาทะเลาะกันเรื่องรักๆใคร่ๆแบบนี้นายจะถูกมองไม่ดีแล้วก็ ถูกมองไม่ดีไปถึงพ่อนายด้วย ฉันว่าเอาไว้ก่อนก็ได้นะ ก็ได้การพูดมีเหตุผล ทำให้เขาต้องเว้นเรื่องนี้ไว้ก่อน ทีไม่มีโอกาสเข้าใกล้โลมและการได้เลยทุกครั้งที่เขาพยายามมองและจะเข้ามาหา สองคนนั่นก็จะพาเข้าไปในเต็นท์ทำให้เขาไม่มีโอกาส ที่จะได้พูดคุยอีก เขารู้ ว่าโลมกำลังกันเขาให้อยู่ห่างกัน ความโมโห ทำให้เขาต้องใช้ตัวช่วย พันภพ คือตัวช่วยที่ดี พันภพไปหาลมที่เต็นท์บอกว่าผู้พันมีเรื่องจะคุยด้วย จากนั้นเมื่อโรมไปแล้วก็เหลือการ ที่เข้ามาหาการพร้อมกับขอยืมเสื้อ เพราะเขารู้สึกไม่สบาย เสื้อตัวนั้นเป็นเสื้อของโรม ที่โรมเอามาใส่ให้เขาตอนที่เปียกฝน ตัวนี้ฉันคงให้นายยืมไม่ได้หรอก มันเป็นของโรมไม่ใช่ของฉัน ถ้าอย่างนั้น ก็ขอเสื้อการแล้วกัน สักตัวหนึ่ง ตัวนั้นก็ได้ ตัวนั้นเป็นตัวเดียวของการ การก็ให้ไม่ได้เช่นกัน ไม่ได้เหรอการ ไม่เป็นไร เราแค่รู้สึกหนาวอะเหมือนจะไม่สบาย ถ้างั้นเอาตัวนี้ไปแล้วกันนะ เรายังไม่เคยใส่ เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน ซื้อมาเหรอ ซื้อมาตอนไหน ทำไมเราไม่เคยเห็น ก็ต้องไม่เคยเห็นอยู่แล้ว ขอบใจนะการ สิ่งที่ทีได้และต้องการเมื่อได้แล้ว ทีก็จากไป การมองทีด้วยความสงสัย ใบหน้าก็ดูเหมือน ไม่เหมือนคนไม่สบายเลย ถ้าทีจะโกหก จะโกหกทำไม หรืออยากได้เสื้อของโรม แต่พอเขาไม่ให้ ทำไมทีถึงอยากจะได้เสื้อเขา โรมที่ไปไม่นานนัก กลับมา เขาเห็นทีเดินอยู่ใกล้เต็นท์มาก เขาเดาว่าทีต้องมาหาการ เขาเตือนน้องว่าห้ามสงสารเด็ดขาด ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ห้ามสงสาร การพยักหน้ารัวๆ เพราะแบบนี้จึงไม่บอกโรม ว่าทีได้ขอเสื้อของเขาไป คืนนั้นอากาศหนาวจริงๆ ทีมองของที่ได้มาจากการ เสื้อคลุมสีฟ้าเข้ม เขาไม่อยากได้มัน แต่เขาเอามันเพื่อทำอะไรบางอย่าง คืนนั้นการรู้สึกไม่ดีเลย ยังไงสายตาของทีที่ตอนมาพบเขา มันรู้สึกแปลกๆ และน่ากลัวกว่าทุกครั้ง ร่างเล็กที่พลิกไปมา โรมคิดว่าหนาวก็เลยดึงเข้ามากอด หนาวเหรอการ เปล่าหรอก ฉันแค่คิดอะไรบางอย่าง คิดอะไร ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เราช่วยวิลิตได้แน่ อย่าบอกนะ ว่าคิดเรื่องของที เลิกคิดได้ไหม ฉันขอละ คิดแต่เรื่องของเรา แล้วก็การช่วยวิลิตก็พอ ฉันก็อยากจะคิดอย่างนั้นนะ แต่ว่าไม่มีแต่ ก็ได้ การเลิกคิด เรื่องของที ไม่เลิกได้ยังไงเพราะเขาถูกจูบ ถ้าไม่มีพันธะ ว่าอายุ16เขาคงเป็นเมียลมไปแล้ว พอเสื้อ ก็ถูกถกขึ้น ก้นก็ถูกบีบ แล้วก็จูบเก่ง ร่างเล็กออบโปเปียในอ้อมกอดของลม เมื่อพอใจแล้วเขาก็คลายอ้อมกอด และปล่อยให้ร่างเล็กได้พักผ่อน